ใจคนงานยังไม่ไหว
จะให้อย่างกับผ้าพับไว้เป็นไปไม่ได้แล้วเจ้านายครับ
เจ้านายครับร้อง
โอ้อย่างนี้
เดี๋ยว
ร้อง
ผมลาออกเลยนะ
เออแล้วนี่ไปนี่เอานี่ไปนี่ไปนี่ไป
เออ เฮ้ย ผมลาออกเลยนะอย่างเงี้ยเออเออ
เออจริงเก่ง ยอด
โอ้
โอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วย
เออ
ไม่หนีไป
เออเออ
ไม่ได้เปลี่ยน อืม
เอาละพอพอ เอากดเกียร์ก่อน
นั่นแหละอีกครั้งจะจบ นี่ก็ไปนี่
เกียร์ก่อน
ก็ติดตามก่อนฐานน่ะ มีไปโค
เออถ้าดันที่แคบไม่ใส่ฐานมาดีอ่ะ
ไม่เอา ฮะ
ไม่ใส่ฐานมาดี
โอเค
ต้องดับเครื่องจะลงได้
กองขี้แล้วว่ะ
เพราะว่าตัวนี้
โอ้โห เออเออ
เนี่ย ยังยังโอ้โห
ฮะ โอ้โหก็จอบเอามั่งที่เจ้านาย
ปัดแต่มึง โอ้ย
โอ้โหเจ้านายเอ
มีรถไถ้มาอย่างหนึ่ง
ย ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเจ้านายบังคับอะไรขนาดนั้นนะโอ้โห
อืม
เห็นใจผมบ้างเหอะ
เออ
เห็นใจมั่งเหอะเจ้านายเอ้ย
มือสองก็ยังไม่ได้คืนเลยมือหนึ่งมือหนึ่งบ่นแล้วเนี่ย
เนี่ยตีนเขียวมั่งก็ได้โอ้โหเนี่ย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 
โน่นหน้ากองเบลอน่ะ
เดี๋ยวเหยียบ
อืม
แต่ยังไม่